อืม นี่มีห้วยมูดออดไหนกันดิ
อะไรจกกระแตก
อ้าวไม่เกิด นะ
จกกระแตกตาทำรัง
สวัสดีทุกท่าน
อามเฮียมุมูดมุมู
อ้าว ก็จะเลี้ยวรถเข้าวัดรถดับเลย
มีที่รังเดียวเท่านั้นกุดเนาะ
ที่เด็กที่รถจะลอยกระด้างกู
เออ
รหัสไปไหนมากี่
เที่ยว เลยมันเคยมูดแต่ไหนมาดัง
อ่ะอันนี้เป็นทางเข้าวัดนะบ้านโคกกลางเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
อะไรปิดจะได้เลยมาโอนเฮียยาคูได้
ตรงนี้นะท่านเป็นวัดที่เขาให้สั่งปิดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แต่เราจะไปดูนะคะว่าสภาพมันเป็นยังไงตอนนี้นะคะ
ไป เออ สั่งปิดแล้วนะท่าน
จะพาเข้าไปเบื้องนะคะทุกคน
แล้ว กลายเป็นที่สาธารณะนะท่าน เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเป็นยังไง
เป็นที่ของหลวงแล้วนะคะ พูนทางเข้าไปนะคะทุกคนสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะป่าช้าบ้านอีกุดนะฝั่งโน้นนะป่าช้าบ้านอีกุด ทางนี้ก็จะ
ไอ้ทางทางนู้นบอก
ฮะ
ทางไหน
ฝั่งโน้นเป็นป่าช้าบ้านอีกุด
อ๋อฝั่งนู้นเป็นป่าช้า
ใช่
ฝั่งนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาสั่งปิดแล้วนะ
สั่งปิดแล้วค่ะ
ก็คือตรงนี้กลายเป็นที่สาธารณะไปแล้วนะ
พาไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
เราจะไปดูกันนะว่าเป็นยังไง
ไม่มีพระสงฆ์อยู่แล้วนะคะทุกอย่างคือว่าเขาปิดหมดแล้วค่ะ
ว่า ก็ยังใหม่ๆอยู่นะท่าน สั่งปิดมากี่ปีแล้ว
แต่ถนนหนทางก็ยังดีนะคะ เมืองสายไฟฟงสายฟ้า
รอดูนะท่านว่าจะเป็นยังไง
ก็ยังอยู่นะคะ
มีบอกห้วยอะไรอ่ะ
อ่าพูดกุฏิเก่าเนาะพูดนะ
นี่นะ
อ๋อใช่กุฏิเก่า เป็นป่าที่ว่าอุดมสมบูรณ์นะคะแต่ก็จะมีบ้านผู้คนอยู่นะคะ เนาะ
ไม่โง่ไอ้มีบงห้วยเที่ยวมาในเท้า
หมอระหมอตรงไหน หมอ
เดี๋ยวไปทางไหน
มาดังอ่ะมันมีไร
แม่น่ะตรงนี้บอกแม่ตรงนี้บอก
ที่ไอ้เนี่ยโกโกไอ้มีบงห้วยเนาะโก
โอ้ย โอ้ยถ้าคน มีบ้านผู้คนอยู่บ่สันนี่ละมั้งนี่นะ
นี่บอก
นี่เด็ที่มีสระ เนี่ยเราอ่านเอาตัว ที่หม้อ แม่นบ่ฮู้เด้อ นี่เด้นี่เด้ มันบ่มีอย่างแล้วเนี่ยมันมีแค่นี้นะ
เออ
โอ้บ่มีอย่างเลยว่ะ หรือว่ามันต้องมีเพิ่มแล้ว เฮ้ยมันใช่เหรอ ไม่รู้ว่ะ
เออ
บ่เห็นมีอย่างเลย
ถามชาวบ้านเขาดูไหม
เออลองถามดู
ใช่ไหมมีชาวบ้านอยู่ตรงนั้นนะ
โทรไปไม่รู้
เนี่ยกูเนากูไปที่ไหนปันคง
กระเทินมาเลย
ห้วยจะไร มีปันกระแต
มาดังว่ะ
ส่วนคน
นี่ศูนย์เรียนรู้การประมงนี่บ่แม่นนี่ บ่แม่นตรงนั้นบ่เราต้องถามเพิ่นก่อน
ลองไปถาม
ในเด็ก
นี่กุฏินี่ นี่กุฏิยังไม่อยู่ถ้าว่าจะสั่นนี่มีล็อกกุญแจไว้อยู่ไปถามเพิ่นก่อน
ไปถามเขาดิ
ไปก่อน หรือว่ามีต่อไปเฮาก็บ่จักแหม นี่เด็กเขาลือออกอยู่นี่ นี่ โอ้โห จะโถส้วมเลย น้องงัวน้องควาย ไปเสียเปล่าแล้วสิ โอ้อ่อนสอนบักม่วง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  ไหนบักมี บอกไป เออเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลน้องหมา สวัสดีค่ะ โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล อุ้ยอ่อนซ้อนบักม่วงเพิ่นค่ะทุกคนเมื่อกี้ล่ะ มีหรือกล้วยอ้อตื้อจ๋า มีคนอยู่ไหม สวัสดีค่ะ ฮะอ๋อยาย มาเด้อ อ่ะ อันที่ไปอะไรไปวัดที่ไหนแต่อะไรเอาแต่เหมาะคะ ที่ไปอะไรไปมีวัดที่ไหนแต่แต่เอาแต่เหมาะคะ
วัด
ค่ะ หรือไปไม่มีเจ้อ
อ่ามีได้วัดไหนเนี่ย
เอ้าไม่มีค่ะ
เออมีวัดตัวกูกลางตัว
ฮะ
นี่ไม่มีเยอะ
แต่อะไรเคยมีแต่ว่าไม่มีเจ้อ
เออ เออ
โอ้ค่ะ
ตัวละวัดกูกลางตัวเลย
ที่ไปวัดปูปูดกี่
เออ
แสดงว่าที่นี่ยี่เยอะสันเนาะ
เออทีนี้ที่พักทรงที่อะไรนี่เจอ
อ๋อนอกจากเจอเชื่อเขาเลือกหมดแล้วมันมันบ่คะ โอ้ค่ะขอบคุณเด้อค่ะลุงหนูก็บ่จ้าเข็นเพิ่นว่าให้ฟังก็เลยมาค่ะ
เออเออหมอ
อ้อนโพค่ะ
โบ
ใช่ค่ะ อ๋อ
เออพวกกูกลางด้วยวัดวัดภูกี่แม่น่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะบ่มีแล้วเนาะ
เออเออ
แสดงว่าแต่ก่อนอยู่แถวนี้วัดน่ะ
ฮะ
อยู่แถวนี้แต่ก่อน
ที่อะไรก็มีที่ไหนอย่าทางน้อยนี่ก็มีวัดที่กดแต่ไหน
วัดกุฏิที่เพิ่นสร้างโบสถ์ใหญ่ๆค่ะบ่
เออตัวไหนเออ
อ๋อค่ะขอบคุณเด้อค่ะ
เออตัวไหนวัดภูแต่อะไรเยอะไหน
ค่ะอ๋อค่ะ บ่มีแล้วบ่มีแล้ว พลาด ปั่นมังออดหรือกุ้ยจ้ะ เมื่อเฮาบ้านเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยว จบ
ของการตามหาวัด
อ่า
ร้าง
ตามหาวัดร้างมาเจอค่ะคือว่าจบบริบูรณ์ คือไม่มีวัดอีกต่อไป
ไม่มีวัดนะ
โอ้
สมัยก่อนเคยเป็นที่พักสงฆ์
ตามหาสำนักสงฆ์
แย่อะไรพวกไปจี
แต่ไม่เจอ
เขา ลื้อมาออกหมดแล้วนักเอาติหมอจะมาดังจริงนี่จ้ะ
เขารื้อออกมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ลื้อออกมาหมดแล้ว
มีการเปลี่ยนในพวก
เออ
เดิมทีแถวนี้เป็นที่พักสงฆ์นะท่าน นี่เขารื้อออกหมดแล้ว ถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะ อันนั้นน่าจะเป็นกุฏิ
ใช่กุฏิเก่าอ่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏินะครับ
คนนะกุฏิคนนะเหลือที่เดียวกุฏิ
ถ้าเดาไม่ผิดนะ นี่
คนแม่แม่
จะว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าใช่นะกุฏินะ
เหลือกุฏิเดียวนะ
กุฏิวัด นะกุฏิกุฏิสงฆ์นี่
ตรงนี้ที่เดียวแหละนอกนั้นไม่มีแล้ว
นี่ทุกท่านกุฏิอยู่ในป่านั่น
โอ้
เอาเราก็ มาตามหาดูวัดที่เขาสั่งปิดเลยไม่ให้มีพระมาอยู่นะ ก็ไม่เจอนะท่านไม่เจอ แต่ว่าเคยมีอยู่แต่แต่ก่อน หลายปีแล้ว ไม่มีแล้วตอนนี้
โอ้ผู้คนทิมขยะกันเลย
ก็น่าจะเคยมีและป้ายยังมีอยู่เลย
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูป้ายอีกทีหนึ่งนะท่าน คือมันเคยมีนะ ถ้ามันไม่มีเนี่ยมันจะไม่มีป้ายนะท่าน
แม่นเดียว
นี่เห็นไหม นี่ป้าย
ป้ายหายเนาะเลย
มันเป็นในอะไรนะ
นี่แต่ป่าซ่านี่นะ
อ่า
เออ
นี่สถานที่ปฏิบัติธรรม
แม่นบ่เหรอ อนุรักษ์
อนุรักษ์ป่า
ป่าบ้านนิกุด
ป่าช้าบ่ปานบ้าปานป่าป่าบ้านอีกุด
แต่ตรงนั้นเขามีป้ายว่าป่าช้าบ้านนิกุด
อืม
โอ้
อันนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสมัยก่อนเนาะ
ใช่ใช่ไม่มีแล้ว
ข้างในนู่นมันจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ
แม่นค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ
รู้จักบ่ ใช่ดิ ไหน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 อับเลิกนังนาอับเลิกนังนา ขอถามนะค่ะ ไม่คนแถวนี้บ่ เจ้าคนอยู่นี่บ่คะ
อะไรเอ่ย
พอดี
ที่แซกับเรื่องนึง
เออแทรกด้วย
อำเภอเรา
แต่ในวัดค่ะแต่อะไรฮะ
ในวัดโคงแต่ไรเป็นวัดโคงอันนี้เป็นวัดวัดที่ว่าวาดเนี่ยเรียนประปาน
อันเป๊ะ อ๋อ อ๋อแต่ว่าบ่มีวัดแล้วแมันบ่คะ
อันนี้คือว่าเป็นสำนักสงฆ์แต่ก่อน
อ๋อ
แต่มันมีเจ้าเนาะ
แต่ก่อนเป็นสำนักสงฆ์ เพราะว่าจะมีพระพระเพิ่นที่
อ๋อ
เดี๋ยวสอบถามหน่อยเพิ่น
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มาที่ใส่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ โพธิประสานค่ะ
ฮะ
พี่เอิญโพค่ะ
โพธิประสาน
โอ้เนี่ยผู้
เออ
ที่ก็เคยพูดเลย มันเคยทำพี่เนี่ยฮะ
ค่ะ
ไม่ดัง
ดังผู้ใหญ่ดิ
พ่อใหญ่หมอ
ผู้ใหญ่ผู้
ดังนะดังนะ
เดี๋ยว ผู้ใหญ่ตู้หรอวะ
ปะเนี่ยทัดละไก่
โอ้คนละคนละผู้ใหญ่
มันน้องพูดป้ากับป้าเปียป้าแต่ตอนนี้ไม่ได้ล่อรถจะแบนหมดแล้วล่อรถนะ
บ่มี
ฮะ ขับไปนั่งกันสามคนบุญล่อล่อจนแบนอยู่
มีเงินเนี่ยมีเงินเฮ็ดนี่แหละ
โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อปอล่อรถคนนะ ป้าป้าป้าบ้านนี้ คุยพวกไอ้พวกนอนนั่นละพี่เลยโทษที
มาดูมาดูเรื่องกูละ
วันนั้นเนี่ยแม่ก็ละเจอมันจะได้ทีละ เออ มาไปหากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ อ่าไปหากินก๋วยเตี๋ยวบ้านอีกุดก่อน
แต่ว่าเคยเป็นวัดมาก่อนนะเคยเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ไม่อะไรทางเนาะทาง ไอ้กี่เลย
นี่ไงผมได้เลยผมจำติดกล้องไปเลย
ฮะโอ้ มองกินก๋วยเตี๋ยวนะคะบ้านอีกุดไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะบ้านมะขามก็มาดกจะได้ นี่ที่หา เป็นเบิดแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวไหมคะ เออ ฮัลโหลนางมา
สลบสิเลย
ลบมือเนาะ
พวกอะ
เออแน่นอนไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ก็เด็กหน่อยฮะ
ไทยน้องนึงนะนอนไทย
ถ่ายไปรู้
นี่
ถ่ายตอนไหนนะ
ไทยแต่เรา
อีสัมภาษณ์ตะรู้
สัมภาษณ์ล่อยี่
ในยูทูบเนาะ
เออก๋วยเตี๋ยว
ทุกยาเป้
ก๋วยเตี๋ยวซ้ำเท่าไหร่คะแม่ถ่ายได้ไหมคะใส่ก๋วยเตี๋ยวเจ้าก่อน
ขายได้หมดละขายได้หมด
เนาะสัมภาษณ์ที่
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อวะคะคุณแม่
ดูเด็ก
เนื้อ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 เปื่อย
หมูมีบ่ มีหมูไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อมีแต่
อันอันมื้อนี้
ลูกชิ้นเด้
ลูกชิ้น
มีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นมากินฮะลูกชิ้นนะมาดาม
ลูกชิ้นแต่ว่า อันนี้มันเป็นเนื้อเป็นหมูเด้เอ้ยเป็นเป็นเนื้อบ่ผิด
น้ำเด้โอ้ ฮะ เป็นบ่เป็นหยังเอา เอามากินก็ได้เจ้ากินรส
โอ้
ห้าพันห้าพันห้าพัน
เออ
ลมเด้อ
ปอเจียตินุสะอาดอะแคน
ว่ะ
เจ้าแต่มากระเบิ้น
อะไรมีก๋วยเตี๋ยว
ได้ได้ได้
เออเออเออแม่น่ะแม่น่ะแม่น่ะ
ค่ะ
ก็เที่ยวนี้ฮะ
ไม่แม่ไม่จ้าที่เหนือหิไม่จ้าเหนือ
ไม่แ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 ม่เจียวแซ่
ไม่จ้ากระเบิ้นหิไม่จ้ากระเบิ้นละ
อย่าเลยไม่
มาท่านมาห้างพินอีกล่ะ
เจ้า
ล่ะ
อืม
หรือว่าไปเจียก๋วยเตี๋ยวไก่กุสมาน่ะ
เออไก่กุสุมาเว้ยไก่มะระ
แล้วแต่แล้วแก แล้วแต่ค่ะ
เอออีไปเจียไก่มะระอยู่แล้วมาดามปะ
โอ้เด็กน้อยหลาย ป้าป้าสันป้าหายสันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ให้อุดหนุนเพิ่นซ้ำ
ไม่ดามไปหาร้านร้านมาดามเธอเหรอก๋วยเตี๋ยวไก่เหรอ
มาดามเด้อ
มาดามเมืองโพ
มาดามเมืองโพ
มานั่น
เอาไปว่าดึงโบ๊ะดื้อ
ไป
หายไปเลยร้านก๋วยเตี๋ยวไก่จะเหมาะไปเนาะ
หมดละ ไก่มะระเกียงก็ฮือมาใส่กี่ฮะ
เออคุยเจียก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
คือจุดโต
ฮะ
ค่ะ
ยูทูบไปเลยนะ
ไกลเหมาะอาเมนได้ไกล
ค่ะ
ช่องตัวไหน
ช่องมาดาม
ช่างมาดามเมืองโพไปกันนะเด็กๆขอบคุณหลายๆ
แอบลือไอ้นั่นเถอะ
แม่ล่ะ
ไอ้เถอะที่วันเอกานก็ได้แอบลือที่มาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเที่ยวกุสมานไปนะ